สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง Master of Gu ตอนที่ 62 ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตาม <coughs> เพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga FB ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็ ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลแปลยันหว่างด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องมาแจ้งนะครับ คือว่า ตอนนี้ผมจะทำไปถึงตอนที่ 65 นะครับ เพราะว่า ในหน้าเพจ เขา ไม่ให้เอาไปลงเว็บอื่นก่อนนะครับ ผมก็เลยทำถึงตอนที่ 65 ก่อนนะครับ เดี๋ยวขี้เกียจมีปัญหากับผู้แปลอีก ก็รอ อัปเดตตอนต่อไปในเว็บนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ต่อ ก็มาเริ่มกันเลยครับ หยดตึง ทำไมล่ะ ฉันขอโทษ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจคุณนะ ดูแล ตัวเองด้วยนะ ตายไปซะแล้วผู้หญิงน่าสงสารจัง คิดว่าฉันไม่เสียใจหรือไง ฉันเสียใจ ฉันแทบอยากจะตายเลยด้วยซ้ำ นั่นเป็นเพราะเหตุผลว่าทำไมฉันถึงสาบานกับตัวเองไว้ ฉันจะปกป้อง ครอบครัวของฉันไปให้ได้ แต่ว่า ถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ได้แล้วก็ หวังเอ๋อ ฉันก็คงจะทำแบบเดิมอยู่ดี เหือแหกแหก มันจบแล้วงั้นเหรอ ไอ้นี่กลัวมากเลยนะครับ ขี้ขลาดชิบ อึก ฝึกฝนมาไม่พอสินะ ฟังเจิงกุยเว่ฟังเจิง ได้ยินเรื่องการโจมตีเมื่อครู่หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ฟางเจิงคนเดียวนะ ที่บาดเจ็บ แต่คน เฝ้าสอบระดับสองก็ตายเดะไปด้วย ฮะฟางเจิงโชคร้ายชะมัดเลย หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรนะ เขาไม่ได้ รับบาดเจ็บหรอก ถ้าเขาเจ็บหนักก็เขาอาจจะสูญเสียความสามารถของเขาไปเลยก็ได้นะ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นจะตามเขาไป ก็เขาเป็นอัจฉริยะนี่นะ โดนตามก็ไม่แปลกหรอก ฟางเจิงโดนทำร้ายงั้นเหรอ ว่าแล้วเชียว ว่าทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเลย ฮึ งั้นข้อมูลที่เขา ได้มาคงไม่ถูกต้องทั้งหมดสินะ เขาก็เลยไปตามล่าน้องชายของฉันแทน คนระดับสูงคงรู้สึกไม่ไว้ใจอีกสองหมู่บ้านแล้วล่ะ โถ่ยถึงฉันจะคิดว่ามีการลอบสังหารก็จริงแต่ฉันคิดว่ามันจะไวขนาดนี้ คนที่ลงมือเป็นหมู่บ้านไปหรือหมู่บ้านซองกันนะ รายงานท่านผู้อาวุโสนี่คือผลการทดสอบครับ นี่คือผลการทดสอบของปีนี้สินะกุยเว่ซีเชิง มีแค่หมูป่า16หมูเป๋ย14ฮ่าฮ่าฮ่า ดีจริงๆฉันอยู่อันดับหนึ่งแล้ว โถ่เว้ยอีกแค่นิดเดียวเอง ต่อไปฉันจะประกาศชื่อผู้ชนะแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ฟางหยวน ไอ้ฟางหยวนนายมาช้าการทดสอบมันจบไปตั้งแต่ชั่วโมงก่อนแล้วนะ เขี้ยวหมูป่า4 อันของนายจะ มาสู้เอ้ย จะไม่ถูกอะไรนะ ไม่ถูกนับเป็นคะแนนหรอกนะ ตามกฎของการทดสอบนะฮึแน่นอน พรงพระเอกเทออกมาเป็นกองเลยนะครับ ฉันยอมรับกฎนี้อยู่แล้ว <coughs> ฟังหยวนนายขี้โกง นายได้เขี้ยวหมูป่าเยอะขนาดนั้นได้ยังไง ฟังหยวนนายได้มันมาด้วยตัวเองหรือเปล่า ผมล่ามัน12 ตัวด้วยตัวเองแต่ผม ก็ได้เจอที่ซ่อนของพวกนายพรานซ่อนเขี้ยวพวกนี้เอาไว้ กฎไม่ได้บอกนี่ครับว่าต้องฆ่าหมูป่าเพื่อเอาเขี้ยวมันมา พวกเราก็แค่ต้องรวบรวมเขี้ยวให้ได้เยอะที่สุดเฉยๆใช่ไหมหรอครับ ผู้ชนะคือหวังหยวนไม่จริงนะไม่ยุติธรรมเลยเป็นไปไม่ได้ยังไงก็กันเนี่ย เขาโชคดีเกินไปแล้ว กุยเว่เหยาจี้นายคือผู้รักษา อันดับหนึ่งของตระกูลเรา บอกฉันมาสิว่าฟางเจิงเป็นยังไงบ้าง อาการของเขายังทรงตัวอยู่ครับแต่การบาดเจ็บไม่ร้ายแรงถึงชีวิตส่วนตอนนี้เขายังหมดสติอยู่ครับและเขาก็ยังไม่เสียความสามารถที่มีไปครับ เขาเป็นชายที่อายุ3อ๋อตรงนี้ก่อนเฮ้อดีมากแล้วสืบเรื่องของคนที่ลอบสังหารมาหรือยัง เขาเป็นชายที่อายุ35 ปีแต่พวกเรายังระบุเอกลักษณ์ของเขาไม่ได้ครับ เขาเป็นผู้บ่มเพาะปีศาจ และมีกู่ผีสิงอยู่2 ตัวนั่นคือกู่เงาและกู่อำราลักษ์ อำรารักษ์งั้นเหรอ ตอนที่63อำรารักษ์งั้นเหรอ กู่พิษมรณะระดับ2ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญกูของฉันจึงถูกฆ่าไปตั้ง3 คน ท่านหัวหน้าตระกูลพวกเราต้องสืบมากกว่านี้นะครับอาจจะเป็นตระกูลไปหรือตระกูลซอน ก็ได้ที่ทำแบบนี้ เขาอาจจะ เป็นนักบ่มเพาะปีศาจที่เป็นคนนอกและอยากเข้าตระกูลพวกนั้นก็ได้ เพื่อจะพิสูจน์ตัวเองและแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์เขา จะได้รับมอบหมายให้สังหารฟางเจิง ก็จริง ฉันไม่คิดเลยว่าสองคนนี้จะมีความเห็นตรงกันในเวลาแบบนี้ ท่านหัวหน้าตระกูลที่เคารพครับฟางเจิงเขา ไม่ต้องกังวลไปหรอกฟางเจิงไม่เป็นอะไรเรื่องที่สำคัญคือผลของการสอบต่างหากใครคือผู้ชนะ คือ ฟางหยวนคือผู้ชนะการทดสอบครั้งนี้ครับ ต้องขอบคุณ ถุงเขี้ยวหมูป่าที่นายพรานซ่อนไว้เขาไปเจอเข้าก็เลยได้เขี้ยวหมูป่ามาเยอะกว่าใคร อะไรนะ บังเอิญเจองั้นเหรอโกหกงั้นสินะ มีบางคนแอบซ่อนเขาแอบช่วยเขาแน่ๆ แต่ใครกันล่ะ มีหลายคนที่รู้ว่าการทดสอบ อยู่ภายใต้การควบคุมของผู้จัด บททดสอบ ซึ่งคนคนนั้นก็คือพวกเราผู้อาวุโสของตระกูลแล้วก็ หัวหน้าตระกูล มีคนแอบซ่อนเขาแน่ๆแต่ใครล่ะ แอบช่วยเขานะครับ ใครบางคนที่อยากจะชักนำฟางหยวน ไปอยู่ข้างเขา และให้ฟางหยวนกลายเป็นหมากไอ้ สำหรับฟางเจิงเขาเป็นผู้มีความสามารถระดับหนึ่งถ้าเขาบ่มเพาะจนเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับสี่ได้เขาจะกลายเป็นหัวหน้าของตระกูลคนต่อไปแน่นอน สองพี่น้องคู่นั้นดูยังไงฟางหยวนก็มีประโยชน์มากกว่า และเมื่อใช้ประโยชน์จากสายใยที่เขาเป็นพี่น้องกันฟางหยวน จะเป็นหมากที่ดีในการที่จะสู้กับฟางเจิงในอนาคต ฉัน ไม่ได้เป็นคนช่วยฟางหยวนแล้วใครกันล่ะที่ช่วยเขา ปีก่อนการทดสอบกลางภาคก็จบไปด้วยดีแต่ปีนี้เขาแหกกฎ จากจุดนั้นมีโอกาสที่ คนช่วยอาจจะเป็นเจ้าเฒ่าโม่เฉินก็ได้ แต่คนที่ประเมินฟางหยวนไว้สูงคือใครบ้างนะ นอกจากตัวฉันแล้วนะ ใครที่น่าจะคิดได้เร็วกว่าฉัน หรือว่าจะเป็น หัวหน้าตระกูลงั้นเหรอ มันกำลังสงสัยกันเองแล้วนะครับ ใช่แล้วถ้าหัวหน้าตระกูลชักใยให้ฟางหยวนไปเป็นพวกแล้วก็เขาก็จะผูกมัดฟางเจิงและควบคุมฟางเจิงเอาไว้ได้ด้วยชื่อเสียงของเขาก็จะยิ่ง ยั่งยืนขึ้นไปอีก สองคนนั้น จาก ทำหน้าเคร่งเครียดตอนที่พยายามใช้ความคิดสินะ ท่าทางของพวกเขา ดูสมกับเป็น อะไรวะกรรมการที่อัจฉริยะขึ้นมาเลยแฮะ ยังไงก็เถอะคนที่อยู่เบื้องหลังอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะ ใครที่ทำอะไรไว้จะต้องได้รับการตอบแทนอย่างสาสมตอนนี้ศัตรูพุ่งเป้ามาที่ฟางเจิงเรียบร้อยแล้วตระกูลกุยเว่ของเราจะไม่อยู่เฉยเราจะต้องโต้กลับบ้าง ผู้อาวุโส โถงมืด จัดการวางแผนเรื่องนี้และรายงานฉันด้วย สำหรับกุยเว่ฟางเจิง เขาเป็นผู้มีความสามารถระดับหนึ่งเป็นความหวังของตระกูลเราเราจะต้องป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก นับจากวันนี้ไปฉันจะเป็นคนสอนเขาเอง สำหรับ กุยเว่ฟางหยวนเขาได้ที่หนึ่งแม้จะเป็นเพียงผู้มีความสามารถระดับ3นั่นถือว่าดีมากเลยทีเดียวฉันจะให้รางวัลเขาเป็นหินวิญญาณ30ก้อน อาจารย์ใหญ่บอกให้เขาพยายามต่อไปล่ะครับท่าน30หินวิญญาณงั้นเหรอทำไมถึงได้รางวัลตามธรรมดา กันล่ะ งั้นก็ไม่ใช่หัวหน้าตระกูลที่อยู่เบื้องหลังสินะ งั้นใครกันล่ะที่อยู่เบื้องหลัง ทั้งหมดนี่ ดูเหมือนว่ากุยเว่ฟางหยวนจะน่าสนใจแฮะฉันคงต้อง จับตาดูเขาแล้วล่ะ ผ่านมาแค่10 วันเอง นับจากที่มีการสอบกลางภาคและตอนนี้ฉันก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญกูที่ระดับสูงขึ้นแล้วฉันแข็งแกร่งกว่าตัวเองในอดีต กูหมูขาวจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ครอบครองตามระดับของกูหมูขาว และตอนนี้ฉันก็ถึงขีดจำกัดแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฉันพบกับศพของพระบุปผาสีชาติได้เวลาขุดหามรดกที่เหลืออยู่แล้วล่ะตอนที่64 19 29 39 อาทิตย์ที่แล้วฉันหมดแรงหลังจากขยับมันได้45ก้าวคราวนี้ฉันจะเดินขึ้นไปไกลขนาดไหนนะ48 49 50ในที่สุด นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ห้องโถงอีกห้องงั้นเหรอหินนี่มัน หยาบและขรุขระมาก เขาคงจะรีบทำให้เสร็จสินะฮะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นสมบัติที่ใส่ไว้ในกู่บุปผาปัตตภี นี่เอาไว้ใช้สำหรับบททดสอบต่อไปสินะ ดูสิว่าจะมีกู่อะไรอยู่ข้างใน กู่กายาหยกเขียวงั้นเหรอ เหมือนพระบุปผาสีชาติจะเตรียมมันเอาไว้ให้ฉันเลยนะเนี่ย ฉันกำลังอยากได้มันอยู่พอดี ตอนนี้ฉันมีมันกับกู่หมูขาว ฉันจึงจะสามารถทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นเทียบเท่ากับกู่กายาหยกขาว กู่หยกเขียวนี้เป็นกู่ที่ป้องกัน ที่ดีมาก มันจะดีมากเลยถ้าผสานความสามารถของมันเข้ากับความแข็งแกร่งของฉัน แต่เรื่องให้อาหารนั่นมันนี่สิ ไม่ง่ายเลย มันต้องกินหยก100 กว่ากรัมทุกๆ10 วัน การจะให้อาหารกูหมูขาว ฉันจะต้องล่าหมูป่าอีก ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือก นอกจากที่จะขุดเหมืองสินะ และพระเอกก็ได้เดินเข้าไปข้างในอีกนะครับ หินพวกนี้ควรจะอยู่ในภูเขาชิงเหมาสิ ขนาดของมันใหญ่กว่า 30 มู่ เลยนะเนี่ย 30 มู่คืออะไรฟะ แต่ทำไมหินพวกนี้ ถึงมีประกายสีแดงกันนะ เหมือนกับอยู่ในอุโมงค์เลย ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรกันนะ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมพระบุปผาสีชาติถึงเตรียมกูกายาหยกเอาไว้แบบนี้ ถ้าฉันคิดไม่ผิดแล้วก็ ฮ่า ตึง แหก ใต้ดินนี้มัน เป็นเขตของฝูงลิงตาหยกนี่ เมื่อพวกมันตายพวกมันก็จะกลายเป็นผลึกหิน มีแค่ตาของมันเท่านั้นที่จะกลายเป็นไข่มุกหยกซึ่งแต่ละอันมีน้ำหนักถึง50 กรัมเลยล่ะ ดูเหมือนว่าพระบุปผาสีชาติอยากให้ฉันฝึกที่นี่นะ และปริศนาคำใบ้มรดก ชิ้นถัดไปก็คงจะอยู่ในป่าหินนี่นี่แหละ เสาหินหนึ่งต้น เปรียบเสมือนบ้านของมันในเสาหินมีลิงอยู่อย่างน้อย100 ตัว ใครจะไปรู้ล่ะว่าลิงอยู่กี่ตัวในป่าหินนี่ ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ฉันน่าจะสู้กับพวกมันได้ทีละ4 ตัว โชคดีที่พวกมันไม่ออกมา จากเสาของตัวเองเลยตราบใดที่ฉันอยู่ห่างจากพวกมันประมาณ10 เมตร พวกมันก็จะไม่โจมตีฉัน ถ้าอย่างนั้นกิจวัตรประจำวันของฉันก็คือให้อาหารและฝึกกู่กายาหยกเขียว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป2 เดือนต่อมาที่ 65 ว้า กูกระยาหยกเขียว ฟึงตึง พลึบจับหมูได้ ตึงชกไปที่หน้าผาก กูหมูขาว ฟึงให้หมูขาวให้กูหมูขาวดูดอาหารที่หมูนะครับ เฮ้อ กูกระยาหยก เขียวตัวนี้ใช้พลังกาย ใช้พลังภายในเยอะจริงๆฉันใช้แค่ไม่กี่ครั้งพลังภายในของฉันครึ่งหนึ่งก็หายไปแล้ว ฟางเจิงหลับไปทั้งอาทิตย์เลยหลังจากที่ถูกโจมตีตอนนั้น ตอนที่เขาตื่นมาเขาก็เริ่มบ่มเพาะอย่างหนัก ฉันเชื่อว่าเขาคงจะก้าว เข้าขั้นสูงสุดไปแล้วล่ะ ฉันเองก็ไม่ไกลจากขั้นสูงสุดเท่าไหร่แต่บ่มเพาะด้วยพลังของผู้มีความสามารถระดับ3มันออกจะซับซ้อนหน่อยนะ อีกอย่างฉันต้องหาคำใบ้ในป่าหินให้ได้เพราะงั้น ฉันคงได้พัก แค่ตอนนี้ละนะ ฉันตรวจสอบ ด้านนอกดูแล้วแต่ไม่มีอะไรเลยดูเหมือนว่าคำใบ้อันต่อไปจะซ่อนอยู่ในศูนย์กลาง ฮะ หมาป่างั้นเหรอ ฟึง ตึกตึก หืม บู หมาป่าวิ่งหนีไปซะแล้ว มีคนที่ฉลาดแกมโกงคอยจัดการกับหมาป่าพวกนี้อยู่ใครกันนะ โอ้โหพี่เบิ้มตัวใหญ่มาก กุยเวทสีสารงั้นเหรอ เอ๊ะ ฝึบหันกลับไปเลย กุยเวทสีสารยอดผู้เชี่ยวชาญกูระดับ2และยักษ์ใหญ่แห่งภูเขาชิงเหมา พวกเราก็อาจจะคล้ายๆกัน <coughs> เคยถูกคาดหวังว่าจะเป็นผู้มีความสามารถระดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นแค่ผู้มีความสามารถระดับสอง พอมาลองคิดดูๆแล้ว ฉันนอนที่หอพัก ไม่ค่อยหลับเลยแฮะหลังจากที่จบการทดสอบกลางเทอม การกลับไปที่บ้านลุงก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่งั้นฉันจะไปที่ไหนดีล่ะ อีกอย่างตอนนี้ฉันต้องให้อาหารกูอีก6ตัว และฉันจะก้าวเข้าขั้นสอง แล้วด้วยฉันคงจะ เหลือหินวิญญาณไม่มากแล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกนอกจาก เป็นผู้ชนะในภารกิจ เพื่อที่จะได้รับรางวัลมาลานประลองของสำนักช่วงสิ้นปี ตอนที่ 66 แถมให้อีกตอนหนึ่งนะ เดี๋ยวกลัวมีปัญหากับผู้แปล <laughs> นี่เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เอามาต่อกันเลย แค่เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้วสินะ ระหว่างปีที่ผ่านมาทุกคนผ่านอะไรมามากมายกว่าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญกูได้ พรุ่งนี้จะเป็นการทดสอบปลายภาคของทุกคน ไม่ใช่แค่ตระกูลของทุกคนและผู้อาวุโสของตระกูลเท่านั้นที่จะมาดูรุ่นพี่ของพวกนายที่จะมาดูการสอบด้วย การทดสอบของวันพรุ่งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของทุกคนสุดยอด คนที่ทำได้ดีจะถูกเลือกไปทำงานในกลุ่มต่างกัน ขยะ ยิ่งไปกว่านั้นคนที่ได้ที่หนึ่งจะได้รับรางวัลเป็นหินวิญญาณ150ก้อนแล้วจะได้เปรียบ ได้เลือกกูก่อน ตอนนี้การทดสอบครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้นแล้ว กุยเว่จินจูผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่งกลาง กุยเว่เจียงเหอผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่งขั้นเริ่มต้น กุยเว่จาหยูผู้เชี่ยวชาญ ระดับหนึ่งขั้นสูง ต่อไปกุยเว่ฟางหยวน พระเอกมาแล้ว ตึก กุยเว่ฟางหยวนผู้ชนะ เฮ้ยกุยเว่ฟางหยวนผู้เชี่ยวชาญกูระดับขั้นสูงสุด สุดยอดนะครับพระเอกสูงสุดแล้ว ไม่จริงใช่ไหมเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่งขั้นสูงสุดนั่นเหรอ ฟางหยวนบ่มเพาะได้ถึงขั้นนี้เลยเหรอ ฮึ เขาคงจะโชคดีเฉยๆละ เขามีหนอนสุราคอยช่วยเขาก็เลยบ่มเพาะได้ถึงขั้นนี้ แต่หนอนสุรานั้นไม่สามารถสกัดเป็นกูระดับหนึ่งได้ในอนาคตเขาก็ไม่ได้เปรียบอะไรนักหนาหรอก พวกเราเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่งขั้นสูงสุดเหมือนกันนะ แต่เขาเอง เป็นแค่ผู้มีความสามารถระดับ3เลยนะ ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกนะ ต่อไปกุยเว่ฟางเจิง ฟางเจิงเป็นผู้มีความสามารถระดับหนึ่งนี่ เขาแข็งแกร่งมาก เลยนี่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับหนึ่งขั้นสูงสุดใช่ไหม พี่ครับ พี่ทำให้ผมประหลาดใจเหมือนกันนะ ต่อไปนี้ ดูผมให้ดีก็แล้วกัน มึงจะหาเรื่องพี่มึงเยอะเดี๋ยวมึงก็โดนเตะอีกแหละ ตึก กุยเว่ฟางเจิง ระดับการบ่มเพาะคือผู้เชี่ยวชาญกูระดับ2ขั้นเริ่มต้น โห มันได้ระดับ2แล้ว ไวจัง อะไรนะ เขาก้าวขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับ2แล้วงั้นเหรอ อย่างที่คิดไว้เลย เขาเป็นอัจฉริยะจริงๆ นี่แหละคือผู้มีความสามารถระดับหนึ่ง ความหวังของตระกูลเรา ทำเป็นเก๊กนะครับมึง เดี๋ยวมึงโดนพระเอกแน่ หัวหน้าตระกูล ผมจะทำไม่ได้ ผมไม่ทำให้คุณผิดหวัง ผมทำได้แน่ พี่ชาย ผมนำหน้าพี่ชายได้แล้ว พรุ่งนี้ผมจะเอาชนะพี่ให้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้อัปเดตในเว็บ ตอนต่อไปนะ ผมไม่อยากเอามาทำเอามาจากหน้าเพจอะถ้าใครอยู่ในกลุ่มลับของเพจนี้ก็ช่วยถามให้หน่อยนะว่า เอาคลิปเอาจากหน้าเพจมาทำคลิปใน YouTube ได้ไหม ถ้าทำได้ก็เดี๋ยวพี่มาบอกพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะทำต่อให้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพี่นะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปลแปลยันหวังด้วยนะครับ แล้วก็โดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ